สวัสดีค่ะทุกคน นี่นะคะก็คือคลิปทั้งหมดนะคะที่เนยไปเที่ยวเชียงรายนะคะ แล้วก็ถ่ายไว้ให้นะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่นะคะคลิปที่จะเอามาให้ดูในคลิปนี้ใช่ไหม ก็คือจะเป็นคลิปแบบส่วนใหญ่อยู่บ้านนะคะ ไม่ได้ไปเที่ยวที่ไหนนะคะ แต่ว่าอยากจะถ่ายไว้ให้ดูเพราะว่า ไม่ได้รวบรวมไว้เป็นคลิปๆนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลย คนเนยลืมบอกไปนะคะว่าทั้งหมดในคลิปนะคะเนยจะใช้เสียงในการบรรยายเป็นส่วนใหญ่นะคะ เพราะว่า ขี้เกียจที่จะต้องมานั่งพิมพ์เป็นอักษรในการบรรยายนะคะทุกคน ตอนนี้ก็คือเนยก็มาเก็บผัก ให้แม่นะคะ แต่ว่ามาเจอต้นมะขามแล้วก็กินก่อนเลยนะคะ ทุกคนคือมะขามเนี่ยเปรี้ยวมากๆเลยนะคะ แต่ว่ามันก็อร่อยอะนะ เปรี้ยวมาก ตอนนี้ก็ตอนเย็นแล้วนะคะ เราก็จะมา ปั่นจักรยานกันนั่นเอง ซึ่งทุกคนจะเห็นว่าแฮนด์รถไม่มีใครจับ มันเป็นความเซียนของเนยเอง เราจะปล่อยสองข้างแล้วก็ปั่นไปเรื่อยๆนะคะ รู้สึกว่าปล่อยสองข้างแล้วก็ปั่นอ่ะ มันสบายกว่า เป็นไง ใครทำได้บ้าง แต่เนยอ่ะจะปล่อยสองข้างได้แค่จักรยานคันนี้คันเดียวนะคะ คันอื่นก็ปล่อยไม่ได้ ทุกคนคือตอนแรกที่ไปเชียงรายนะคะ ก็กะว่าจะไปถ่ายทุ่งนาสีเขียว แต่พอกลับไปนะคะ เขาก็เกี่ยวข้าวกันหมดแล้ว แบบนามันเป็นสีเหลือง เขาเกี่ยวมันเหลือแต่ตอหมดแล้วนะคะ ทุกคน ไม่เหลือสภาพข้าวสีเขียวให้เราได้เห็นแล้ว แต่ว่าบรรยากาศที่เชียงรายนะคะ สบายมากๆ เย็นมากเลยนะทุกคน ตอนเช้าแล้วก็ตอนแบบใกล้ค่ำนะคะ ทุกคน อากาศเย็นมาก เราก็จะปั่นไปที่ พระธาตุดอยเวียงนะคะ ทุกคน นี่คือพระธาตุดอยเวียงมันชันมาก เพราะเขาสร้างไว้อยู่บนภูเขานะคะ ก็จะปั่นขึ้นไปได้ยาก เหนื่อยมาก กลับบ้านแล้วทุกคน กลับมาบ้านแล้วก็จะมาหาอะไรกินกันนะคะ ทุกคน เช่นไส้กรอกอีสานอย่างนี้ เพราะว่าตอนเย็นนะคะ กลับมาก็มากิน กินเสร็จแล้วก็ไปเล่นต่อนะคะ เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราอยู่ที่เชียงรายนะคะ เราก็จะนอนประมาณทุ่มสองทุ่มอย่างเงี้ยก็คือนอนแล้ว แต่ถ้าอยู่ที่หาดใหญ่นะคะ ก็ประมาณ ถ้าไม่3ทุ่ม4ทุ่มนะคะ ก็นอนเนาะ ก็คือระยะเวลามันแบบแตกต่างกันอะทุกคน คนที่นี่เขาจะนอนไวแล้วก็ตื่นเช้ามากๆนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็จะออกเดินทางไปจังหวัดเชียงใหม่กันนะคะทุกคน ซึ่งเนยออกเดินทางจากจังหวัดเชียงรายนะคะ วันที่ 18 นะคะ ตอนเวลาประมาณตีสามตีสี่เนาะ แล้วก็ไปอยู่เชียงใหม่นะคะ แล้วก็ช่วงเย็นของวันที่ 18 นะคะ เราถึงออกจากเชียงใหม่ไปกรุงเทพนะคะทุกคน ไปเจอกันที่เชียงใหม่เลย ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่ห้วยตึงเท่าจังหวัดเชียงใหม่นะคะทุกคน คือความจริงกะจะมาเล่นน้ำนะคะ แต่ว่าเขาไม่ให้ลงเล่นน้ำนะคะ เพราะว่าโควิดเนาะ ก็เลยมาหาอะไรกินนะคะ แล้วเดี๋ยวไปต่อที่อื่นกันเลย ทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่พระธาตุดอยคำจังหวัดเชียงใหม่นั่นเอง
พ่อแม่พี่น้องผู้ใจบุญทั้งหลายที่ได้เดินทางมาจากจังหวัดแดนไกล
ก็เมื่อกี้นะคะเราจะไปเล่นน้ำใช่ไหมฉะนั้นนะคะสภาพชุดเรามันก็เลยไม่เหมือน
เพื่อมาขอพรขอบารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจ
คนมาไหว้พระนะคะ และอีกอย่างก็คือ
เมื่อท่านมาถึงแล้วเพียงแต่ท่านจุดธูปสามดอกเท่านั้นเอง
พา หมามาด้วยนั่นแหละทุกคน แล้วดูชุดเรา
แล้วก็ขอพรจากท่าน
คือใส่แบบชุดกีฬาเตรียมว่ายน้ำอะทุกคน
เพียงแต่เราเอ่ยชื่อของเรา
แล้วนั่นก็คือชุดเปียกนะคะไม่ใช่แห้ง
ข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้มาขอพรหลวงพ่อพระเจ้าทันใจช่วยข้าพเจ้า
นะ ชุดเปียกค่ะ แล้วก็มาวัด แล้วก็อุ้มน้ำข้าวด้วยเนาะ
เรื่องอะไรเล่าให้ท่านฟังอย่างละเอียด
ส่วนน้อยหนานะคะเพื่อนเนยเป็นคน
เมื่อจบแล้วบอกว่าขอหลวงพ่อพระเจ้าทันใจช่วยข้าพเจ้าให้สำเร็จได้โดยด่วน
จูงคอมันให้ แล้วคือถามว่าอยากถ่ายคลิปไหมก็อยากถ่ายนะคะแต่อันนี้คือพ่อเป็นคนถ่ายให้นะคะทุกคน
ถ้าข้าพเจ้าสำเร็จแล้วจะมาถวายดอกมะลิ 50 พวงขึ้นไปเราจะให้ท่านกี่พวงก็บอกท่านตรงๆไปเลย
ถ่ายก็จะออกมาประมาณนี้แหละ คือพระธาตุดอยคำนะคะ สวยมากๆเลย คือเนยมาก็คืออยากจะมาแบบขอพรหลวงพ่อทันใจใช่ไหม
การแก้บนก็เหมือนกัน เมื่อเรานำดอกมะลิมาแล้วก็จุดธูป3 ดอกแล้วบอกชื่อเรา
แต่ดูชุดเนย คือแม่บอกว่าเข้าไปไม่ได้นะคะ
ข้าพเจ้าชื่อนี้ได้นำดอกมะลิมาถวายองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจ
เพราะว่าใส่กางเกงขาสั้นเนาะ ก็เลยเข้าไปไหว้ไม่ได้
ตามที่ข้าพเจ้าได้สัญญาเอาไว้แล้วกับหลวงพ่อพระเจ้าทันใจ
ก็อยู่แถวๆข้างนอกนะคะ แล้วก็ไป ถ่ายวิวชมวิวอะไรอย่างนี้
ขอองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจจงรับไปด้วย
คนมาเยอะมากๆเลยนะคะทุกคน
แล้วก็กล่าวว่า สาธุสาธุ
แล้วก็จะมีร้านขายของฝากต่างๆด้วย
แล้วก็เอาดอกมะลิไปวางไว้ที่โต๊ะ ถ้าเรามีความปรารถนาต้องการอยากจะขอมาก็ขอกับท่าน
เยอะมาก คือเนยไม่รู้ว่าพระองค์ไหนเป็นพระองค์ไหนอะทุกคน
ได้ เมื่อท่านได้ไหว้สาบารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจแล้วก็อย่าปล่อยโอกาสทองให้พลาดไป
คือพระเยอะมากเต็มวัดไปหมดเลย
เชิญท่านทั้งหลายรีบไปบูชาเหรียญหลวงพ่อพระเจ้าทันใจที่ทางวัดพระธาตุดอยคำได้สร้างขึ้นมา
สภาพเนยนี่คือแบบทุลักทุเลมาก
เมื่อท่านบูชาเสร็จแล้วให้เอาพกติดตัวแขวนไว้กับตัวและขอกับทุกวัน
เพราะว่าคือไม่มีใครบอกว่าจะไปวัดนะคะ เราก็เลยอยู่แบบสภาพอย่างนี้แหละ <laughs> ไม่ได้เข้ากับ
ว่าวันนี้ข้าพเจ้าค้าขายหรือทำธุรกิจอะไรขอให้ข้าพเจ้าได้เงินเท่านี้เท่านี้
ธีมมาวัดเท่าไหร่
ขออย่างนี้ทุกวันก็ต้องเป็นประโยชน์ได้
เดี๋ยวทุกคนก็ดูไปแล้วกันนะคะทุกคน เพราะว่าเนยขี้เกียจพากย์แล้วอะไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว
เพราะฉะนั้นเมื่อท่านได้จิตใจแล้วก็ขอกับเรียนได้ทุกวัน ก็ขอเชิญท่านบูชาได้ที่ตู้วัตถุมงคลของทางวัดพระธาตุดอยคำ
ทานบารมี ท่านสาธุชนทั้งหลาย ที่ได้ขึ้นมากราบไหว้ สาบารมีขอพรจากหลวงพ่อพระเจ้าทันใจ ขอเชิญ ท่าน
นี่นะคะก็เป็นวิวบนพระธาตุดอยคำนะคะทุกคนที่พ่อเนยไปถ่ายมานั่นแหละ ส่วนเนยก็ไม่ถ่ายอะไรนะคะทุกคนแค่แบบไปเที่ยวเฉยๆคือวิวสวยมาก วิวตรงนี้นะคะมันน่าจะแบบเห็นเมืองเชียงใหม่มั้งทุกคน เพราะว่ามันอยู่บนภูเขาค่อนข้างจะสูงนะคะ ฉะนั้นเวลามองลงไปอ่ะมันก็เลยเห็นแบบเป็นวิวหมดเลยนะคะทุกคนสวยมาก ถ้าทุกคนไปเห็นด้วยตาจริงจะสวยกว่าในภาพอีกนะคะทุกคน หลังจากที่เรานะคะหอบสภาพทุลักทุเลของเราไปเที่ยวมาแล้วนะคะ แล้วก็ได้มาเล่นน้ำสมใจแล้วนะคะ แต่ว่ามาเล่นน้ำแถวบ้านเนาะ เล่นไปประมาณ 2 ชั่วโมงอ่ะทุกคน 10 บาทเล่นได้เท่าที่เราต้องการเลยนะคะคืออายุเนี่ย13 แต่เขาให้เล่นถึงแค่ 12 นะคะด้วยความที่ว่าส่วนสูงเรามันแบบ ต่ำกว่ามาตรฐานทุกคนมันก็เลยเล่นได้นะคะ แล้วก็คลิปน่าจะจบลงถึงแค่นี้นะคะ เพราะที่เหลือมันไม่สามารถกู้คืนวิดีโอกลับมาได้แล้วนะคะทุกคน เพราะเราถ่ายแล้วเราก็ลบทิ้งอย่างเงี้ย แล้วก็ รวบรวมเอามาทีหลังนะคะ ก็คงจะจบแค่นี้ บ๊ายบายทุกคน